สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆ คลิปแนะนำนะครับสำหรับ เพื่อนสมาชิกหรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับที่กำลังเสียวฟันอยู่นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับก็คือเป็นยาสีฟันที่ผมใช้แล้วนะครับ ก็คือปกตินะครับ ผม ชอบกินของเปรี้ยวอย่างนี้นะครับกินของเปรี้ยวแล้วก็ฟันของเราก็จะเสียวมากนะครับเสียวนะครับเกิดอาการเสียวมากอย่างนี้ครับ ยาสีฟันยี่ห้อนี้นะครับใช้ได้ดีลดอาการเสียวฟันได้ดีเลยนะครับ ผมก็ใช้มาหลายยี่ห้อนะครับหลายยี่ห้อเหมือนกันก็ไม่เห็นผลเท่ายี่ห้อนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาโฆษณาให้กับยาสีฟันยี่ห้อนี้เลยนะครับแต่ว่าผมใช้เองเห็นผลเองก็เลยมาแนะนำนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เกิดอาการเสียวฟันอยู่นะครับในขณะนี้นะครับถ้ารับชมคลิปนี้แล้วก็ คืออย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับอย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็ลองซื้อมาใช้ลองดูนะครับซื้อมาใช้ลองดู ว่าจะเกิดเห็นผลหรือไม่นะครับลดอาการเสียวฟันได้ดีเลยนะครับ หรืออาการของพวกเหงือกอักเสบพวกอะไรนี้นะครับก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ได้เป็นมาโฆษณาให้เขานะครับก็คือใช้เองแล้วก็ เห็นผลเองนะครับ แต่ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับก็เห็นกันอยู่นะครับ ก็คือยี่ห้อนี้เลยนะครับ นะครับ ลดอาการเสียวฟันได้ดีมากนะครับ ก็คือยี่ห้อนี้เลยนะครับ ทุกท่านนะครับที่เสียวฟันอยู่นะครับลองซื้อมาใช้นะครับว่าจะเห็นผลตามที่ผมพูดหรือไม่นะครับ อันนี้นะครับ ก็คือใช้แล้วเห็นผลแล้วนะครับก็เลยเอามาแนะนำกันนะครับ สำหรับท่านที่เกิดอาการเสียวฟันอยู่นะครับผม